ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศี ตุลทุกท่านในสัปดาห์หน้านี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่8มิถุนายนวันจันทร์ที่8มิถุนายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่14มิถุนายน ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีเรื่องที่ทำให้คุณไม่พึงพอใจ หงุดหงิดขัดแย้งตั้งแต่ต้นสัปดาห์นั่นก็คือตั้งแต่วันที่8มิถุนาแล้วก็วันที่9มิถุนา ก็คือพูดง่ายๆเปิดมาวันจันทร์กับวันอังคารก็จะมีเรื่องที่จุกจิกใจไม่ค่อยแฮปปี้เข้ามาทันที อย่ากันนั้นเลยนะครับ2วันนี้ให้งดนะครับการสร้างความบาดหมางปากเสียงหรือความขัดแย้งใดๆเพราะจะทำให้คุณนั้นทุกข์ใจไปเปล่าๆแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาด้วยให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะกันในครอบครัวใครที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่ให้หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่เสียดแทงทั้งโดยไม่ตั้งใจหรือว่าการตั้งใจก็ตาม เหตุผลเพราะว่าจะนำมาซึ่งเรื่องความหงุดหงิดใจไม่แฮปปี้เข้ามาในวันจันทร์ที่8และวันอังคารที่9มิถุนายนนะครับ อย่างไรก็ดีใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันจะต้องจัดการในช่วงสัปดาห์หน้านี้ก็ขอให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงวัน พุธ นะครับวันพุธที่10นะครับมิถุนายนหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยมันยิ่งขึ้นอาจจะมีคนมาช่วยคุณทำในเรื่องของงานบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ชำนาญหรือใครที่ต้องการจะหาบริวารเพิ่มก็มีโอกาสจะได้บริวารที่ดีในช่วงวันพุธและวันพฤหัสที่จะถึงตรงนี้นะครับก็คือในวันที่10แล้วก็วันที่11มิถุนายนนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการงานนั้นนะครับภาพสรุปโดยรวมๆตรงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีธุรกิจหรือว่าอะไรที่ต้องมีการติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาแล้วมันอืดอาดมันล่าช้ามาก่อนหน้านี้ชะตาของคุณจะพลิกกลับมาในทิศทางที่ดีขึ้นพลิกกลับมาในทางที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น นั่นก็เท่ากับว่าอะไรก็ตามที่คุณ ยึดโยงว่าคุณจะทำให้มันซักเซสยิ่งขึ้นที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ก็ตามชะตาแล้วมีโอกาสที่มันจะโคจรมาในทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในภพมรณะแต่ได้เป็นเกษตราธิบดีแต่ยังไงก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายอยู่บ้าง นะครับระวังสุขภาพร่างกายอยู่บ้างแล้วก็ดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เป็นไปได้ว่าแนวโน้มจากสัปดาห์หน้านี้ไปชาวลัคนาราศีตุลน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไปดูกันให้ดีนะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับดาวนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักของคุณนั่นก็คือดาวอังคาร นะครับยังโคจรอยู่ในภพปุตตะชาวลัคนาราศีกุมหลายๆท่านนะครับแปลกมากดาวอังคารที่ไปโคจรในภพปุตตะซึ่งเป็นเรือนของดาวราหูตรงนี้นั้น มันมักจะส่งผลให้คนมีเจ้าของมาชอบคุณหรือคุณเองอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่ก็เป็นไปได้ แปลกๆครับดาวอังคารที่ไปอยู่ในภพนี้แล้วก็เป็นอีกช่วงจังหวะหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีพลังผลักดันทางเพศอย่างมากมีความต้องการมีความ want อย่างมาก มากขนาดที่ว่าแม่งเอายาสลบช้างยิงเข้าไปที่ลำตัวไอ้ห่าความรู้สึกกระเฮี้ยนกระหือรือยังไม่หมดนะ <laughs> เคยเจอป่ะเอายาสลบช้างยิงเข้าไปที่ลำตัวไอ้หายแทนที่มันจะสงบขึ้นเปล่าเลยนะครับยังมีความรู้สึกโอ้ย งุ่นง่านอยู่นั่นเองก็บอกแล้วครับว่าพลังทางเพศจะเยอะทีเดียวดาวอังคารที่ไปอยู่ในเรือนของดาวราหูตรงนี้ นะครับแล้วก็ราหูก็ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธ นะครับมัน บอกว่าคุณจะมีความปรารถนาในเรื่องของความรักเรื่องทางเพศอย่างมากฉะนั้นคุณผู้ชายที่เป็นชาวตุลถ้ายังไม่มีแฟน มันก็ต้องเสียตังค์อย่างเดียวแล้ว จริงๆนั่นแหละนะครับอันนี้พูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกหรือไม่ก็ต้องโลกสวยด้วยมือเราอย่างเดียวไอ้บ้าจริงๆ <laughs> นี่คือชาวลัคนาราศีตุล ส่วนคุณผู้หญิงที่เป็นชาวตุลเช่นกันนะครับช่วงนี้ก็มีความรู้สึก เอ้ยมันรู้สึกจู่ๆแล้วอารมณ์ทางเพศมันเยอะขึ้นมาเฉยๆมีความปรารถนามีความปรารถนาทั้งในเรื่องของความรักเรื่องของเพศสัมพันธ์ขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละในช่วงสัปดาห์หน้านี้ไปสังเกตกันดูให้ดีครับนะครับไปสังเกตสังกากันดูให้ดีดาวศุกร์โยกกับดาวเกตนะครับศุกร์โยกกับเกตไปอยู่ในเรือนอริและเรือนมรณะเนี่ยนะทำมุมปลายหอกเนี่ยนะแต่มันโยกกันอยู่ทำให้จู่ๆมันมีความรู้สึกคิดคำนึงหรือความพิสดารในเรื่องของอารมณ์ความรักในเรื่องทางเพศอยู่หรืออาจจะปรารถนาที่อยากจะได้การดูแลที่มันพิเศษหรือความพิสดารมากยิ่งขึ้น <laughs> ว่าไปตามดวงแหละนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลโชคดี แต่เรื่องการเงินไม่ต้องห่วงนะสัปดาห์หน้านี้การเงินยังไปได้ตลอดทั้งสัปดาห์ นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ช่วงนี้การเงินของชาวตุลจะขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสบายใจได้ไม่ต้องห่วงนะถึงแม้รายจ่ายจะเยอะจะจุกจิกอะไรก็แล้วแต่เบี้ยบ้ายรายทางเยอะแต่ก็ยังถือว่ามั่นคงดีอยู่มากนะครับเพราะว่าดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตรเล็งไปยังเรือนการงานไม่ต้องห่วงหรอกครับใครที่เป็นชาวตุลและเป็นเจ้าของกิจการคุณมีโอกาสจะได้บริวารดีๆมาช่วยเหลืองานมากยิ่งขึ้นนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟัง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับเพื่อจะได้รับชมรับฟัง สาระความรู้ความบันเทิง ก่อนใครนะครับไปก่อนครับไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงโหราโหรา24สะกดนะครับเป็น LINE แอดนะครับ @hora hora 24สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับคุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้องขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคารร้านค้าต่างๆรวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID Master Ming 6666นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ